ชิงไปก,กับมาเร็วแมออกมาน้านแล้วเดี๋ยวให้มาใหม่ไปเถอะเดี๋ยวให้ออกมาใหม่แหเดี๋ยวพาออกมาใหม่เร็วมาไม่ดื้อมาชิ้นมามาเก่งมากลูกเดี๋ยวแม่พาอออกมาเดินใหม่นะไปมาลูกมามา อย่างว่าครับอืมไะเร็วแน่ไม่เอาไม่ได้แม่ต้องไปขายของชินชินมาเร็วไม่งองแงไม่เอาลูกเดี๋ยวแม่พาอ,ออกมาเดินใหม่กลับบ้านก่อนครับชิน เดี๋ยวไม่ดื้อนะไม่งั้นเดี๋ยววันหลังไม่พามานะไม่เอาไปลูกไปเร็วมาลูกไปเร็วมามาทำแม่มาชิ้นมาเร็วชิ้นชิ้นเดี๋ยวทำเฉยที่ชิ้นโอ้โหไปเถอะเร็ว เดี๋ยวเขาออกม่าไม่ปะมามวมิวมิมไปนอนในบ้านเราดีกว่าป่ะเร็กินไปเลยวไปเอะไปเร็วทำไมไปเดี๋ยวแม่อุ้มนะแม่อุ้มนะโอ้โหมาเป็นชุดเลยอะ nè, ra đù đi, mòm đi hết rồi, phải chết tuơi đuôi, mò cái gì lục, thấy cái gì cả, thấy cái gì lục, cái à, gì lục thấy cái gì, qua, qua, nhú, เดี๋ยวค่อยออกมามามาครับมาเดียวมามามาเดินมาเดียวอืมอืม,อมดูดิคือมาทีละนิดทีละนิดเออแล้วเมื่อ,อไหร่จะถึงร้านเ่อลูกอืมขออีกหน่อยว่างั้นเอถอะเองแม่จับปุ้มแล้วนะจีน เราทำไมเดินเองแม่จับอุ้มนะชินเร็วมอไมไปหมดแลวเนี่ยดูนี่ไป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 ลูกไปไปเลยไปเลยเดินนำแม่ไปเลยลูกไปมาเร็ว